เหรียญละเจ็ดในรอบนี้มาแล้วนั่นเองนะในส่วนของตัวละครอุลติอีเวนท์ที่หลายๆคนรอกันนั่นเองต้องบอกก่อนนะครับว่าเฮ้ยแล้วอย่างปัจจุบันเนี่ยเหรียญอันเนี้ยยังจำเป็นอยู่หรือไม่นะครับผมขอตอบตรงนี้เลยนะยังไงมึงก็ได้ใช้เพราะว่าอะไรเนื่องจากว่าอันนี้ผมยังไม่แลกนะแต่ผมจะแลกวันแซกเอ่อพฤหัสวันศุกร์ในแนวนั้นเดี๋ยวผมจะแลกนะซึ่งตอนนี้ยังไม่แลกดังนั้นอาจจะยังไม่ได้เล่นให้เห็นนะครับโอเคเดี๋ยวคุยก่อนเซตเหรียญที่มันเข้าคู่อันนี้บอกไว้เผื่อบางคนไม่ทราบนะครับเอ่อเซตเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เอาไคโดอันนี้ออกและเปลี่ยนเป็นในส่วนของอุลติแทนหรือถ้าใครไม่เอาได้ไหมได้ครับเพราะว่าโดนตีอ่ะมันก็ย่นอยู่แล้วแต่ถามผมเนี่ยยังไงมันก็ได้ใช้เหตุผลก่อนเพราะว่าหากเราไม่ได้ใช้กับสาย โล่เราก็สามารถใช้กับสายหมัดได้สายหมัดที่เน้น skill หนึ่งอะครับหรือสายวิ่งก็ได้คือตัวไหนก็ได้อะเข้าใจปะที่แบบบู๊บ่อยๆอ่ะเช่นอย่างตัวละครล็อบรุจิ อันนี้ก็ใส่ได้นะพลิกแพงใส่ได้เลยครับเพราะว่าอะไรอ่ะยิ่งโดนตีมันก็ยิ่ง skill ถูกไหมไอ้ skill หนึ่งของของมันอ่ะมันก็ยิ่งได้ใช้ครับแต่ถามว่าเหมาะไหมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะโอเคอันดับต่อมาเพราะว่าดูจิผมมองว่าสองดีกว่าเนาะ อันดับต่อมาคือในส่วนของไอโบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเน้น skill หนึ่งทำไมล่ะก็เด้งเลือดไงยิ่งบู๊บ่อยก็ใช่ครับมันก็เลยได้ไปด้วยนั่นเองแต่ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเซตปัจจุบันเนี่ยเรามีในส่วนของลูฟี่อยู่แล้วที่มันเน้นย่น skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันแตกต่างกันครับตรงที่ว่าหากคุณอยู่ธงศัตรูโดยที่คุณไม่ได้บู๊ย้ำไม่ได้บู๊มันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่หากบู๊ เซตเอ่อ King Event Ulti Event ดีกว่าครับทำไมล่ะก็ skill หนึ่งอ่ะมัน เอ่อมันมันย่นได้ดีกว่านะแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่าไอ้สายวิ่งอ่ะเราไม่ต้องใช้อุลติก็ได้เราใช้เป็นในส่วนของ King เอ่อไคโดได้เลยอันนี้คือสายวิ่งนะแต่ถ้าสายหมัดคุณได้ใช้ครับเช่นอ่ะผมยกอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน โรเจอร์ครับอันเนี้ยเราใช้ skill หนึ่งกันบ่อยอยู่แล้ว ถูกป่ะอ่ะยิ่งถ้าคุณแบบไปบู๊ธงศัตรูด้วยหรืออะไรด้วยเงี้ย skill หนึ่งมันก็จะยิ่งได้ใช้ด้วยนั่นเองคือแบบมาถี่ยิบยิบอ่ะอ่ะผมบอกอย่างนี้เลยดีกว่าถ้าใครใช้นะแถม skill หนึ่งแม่งซัดปิวอีกดังนั้นหมายความว่าหากโดนหนึ่งตัวแม่งก็ย่นมาห้าโดนสองตัวแม่งก็ย่นไปสิบก็ยิ่งคุ้มคือมันก็จะยิ่งเร็วขึ้นไปอีกเพราะ cooldown ของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบวิ เหรียญเนี่ย หักไปสักประมาณเจ็ดวิแล้วกันเหลือประมาณสักยี่สิบสามที่เหลือเนี่ยหากคุณโดนโจมตีอ่ะแบบสักสองชุดไม่เกินย้ำโดนชุดหนึ่งล้มอีกชุดหนึ่งอ่ะอ่าขึ้นมาคุณใช้ skill หนึ่งต่อได้เลยเพราะแม่งคือคือมันจะเร็วกว่ายี่สิบวิมันอาจจะแค่แบบสิบวินิดๆอ่ะเออสิบวินิดๆอ่ะคือมันก็ใช้ได้ต่อละผมเลยอยากบอกว่าเหรียญอุลติอีเวนต์เป็นไปได้อย่าแลกมาก่อนเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แค่ในส่วนของโล่เท่านั้นครับมันใช้ในส่วนของหมัดด้วยวิ่งเป็นบางตัวโดยเฉพาะหากเป็นวิ่งในส่วนของเน้น skill หนึ่งอะนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นแม่งเน้นแต่สองและไอ้ skill สองอ่ะมันมีมาแล้วแต่บอกก่อนว่าเอ้ยแล้วถ้าไม่เอาเลยอ่ะได้ไหม ผมก็จะบอกว่าได้นะคือถ้าไม่เอาเลยอ่ะอย่างผมเนี่ยผมผมยังเองยังชั่งใจเลยว่าเอาดีหรือไม่ดีเพราะว่า หลังๆเนี่ยมันมีเซตเหรียญลูฟี่มาใหม่ ซึ่งผมเชื่อว่า อนาคตมันต้องย่นแบบสัก skill สองและหนึ่งอ่ะมันจะคล้ายๆกับ Baroque Works อ่ะเออถ้าให้ผมสรุปอะนะมันจะเหมือนกับ Baroque Works เว้ยซึ่งแต่ก่อนเรามองว่าดีอยู่ดีๆมีเหรียญที่ดีกว่ามาอย่างณปัจจุบันเช่นสามรออะไรสองรอกับคิดอ่ะเออมันก็ดีกว่า Baroque Works อันนี้คือในกรณีวิ่งถูกไหมแต่ว่าถ้าหากเป็นโล่หรือบัตรโอเคงั้นเราก็ไปใส่เอ่อในส่วนของลูฟี่ตรงนี้อาจจะดีกว่าไหมเห็นไหมคือคือมันมันเป็นทางเลือกเพิ่มอะครับผมเลยมองว่าถ้าไม่เอาเลยได้ไหมคำตอบแม่งก็ได้ด้วยนะเพราะว่าเซตปัจจุบันเนี่ยมันมีเซตที่ดีแล้วมาแบบสามารถทดแทนได้เลยเออใช่แม้ว่ามันอาจจะแบบไม่ไม่ได้ย่นถี่ยิบขนาดนั้นเพราะว่าไออย่าง King Event Ulti Event เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเหมาะสำหรับบางตัวละครเท่านั้นมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่ใส่ได้หมดนะจริงๆมันมันคะใส่ได้แหละแต่ถามว่าใส่แล้วให้มีประโยชน์สูงที่สุดเข้าเข้าใจคำนี้ปะใส่แล้วประโยชน์สูงสุดทำเอ่อถ้าถามผมเนี่ยคือโล่และตัวไหนแม่งก็คือเซตโต้หรือหนวดดำก็ได้คือถามถามผมนะแนวโล่ดีกว่าเพราะว่าแนวโล่มันตายยากพอตายยากโดนตีหลาย hit skill แม่งก็จะยิ่ง cooldown ไวมากขึ้นไปด้วยอย่างวิ่งกับหมัดมันตายไวมันเลยไม่คุ้มเห็นไหมเห็นปะเนี่ยถ้าอย่างอย่างพ่ออย่างเงี้ย skill หนึ่งก็เห็นนะอ่าเป็นอมตะถูกไหมเนี่ยอย่างพ่อก็ใส่ได้มันมันผมเลยมองว่ามันได้ใช้อ่ะแต่มันได้ใช้กับโล่อ่ะเออซึ่งมันไม่น่าจะได้ใช้กับหมัดหรือวิ่งมันไม่คุ้มถ้าถามผมนะส่วนโล่มันก็ได้เป็นบางตัวอีกอย่างพ่อตัวนี้ก็ไม่ได้เพราะซัดปิวแม่งไม่มีใส่อุลติไปแม่งก็ไม่คุ้มสุดท้ายก็มากลับที่ไคโดโลเห็นไหมอ่าดังนั้นเนี่ยเลยอยากบอกกันตรงนี้ดีกว่าว่าใครไม่แลกก็ได้ส่วนตัวผมเองก็จริงๆก็จะแลกแหละแต่แบบคือผมเชื่อว่าอนาคตเหรียญอ่ะเดี๋ยวมันจะเหมือน Baroque Works อ่ะอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็ได้ <laughs> เออคือก็มันย่นสามสิบแล้วไงตีไม่ตีก็ช่างหัวมันเถอะก็คือมันก็ใช้ทดแทนกันได้อะไม่ต้องซีเรียสเนาะอ่ะโอเคถือว่าบอกไว้แล้วกันถ้าใครจะแลกผมเชื่อว่าได้ใช้อ่ะผมเชื่อว่าได้ใช้และเดี๋ยวเหรียญอ่ะมันก็น่าจะวนกลับมาอีกดังนั้นหมายความว่าถ้าตอนนี้ไม่ได้ภายในปีนี้เดี๋ยวแม่งก็วนมาอีกคุณค่อยไปแลกอีกทีก็ได้ถ้าถามผมเนี่ยผมอาจจะแลกแบบช่วงต้นปีหน้าหรือว่ากลางปีเลยก็ได้ถ้าถามผมนะต้องดูก่อนว่าเซ็ตเหรียญนะตอนนั้นอ่ะครึ่งปีอ่ะมันจะมีเหรียญอะไรมาทดแทนอีกไหมถ้าไม่มีเลยก็อาจจะได้ใช้ครับเพราะว่ามันจะเป็นเหรียญที่สุดเหรียญหนึ่งส่วนตอนนี้ผมจะแลกหรือไม่แลกผมขอชั่งใจก่อนแล้วกันตอนแรกก็ว่าจะเติมนะแต่พอพูดไปพูดมาเออเซตนี้แม่งก็ใช้ได้แล้วเนี่ย <laughs> คือคือไม่มีก็ได้อะเออคือแต่แต่มีอ่ะเร็วขึ้นอันนี้ชัดก่อนเช่นอย่างถ้าคุณเล่นตัวละครคุซันหากคุณใช้อุลติแน่นอนซัดปิวของคุณอ่ะมันก็จะได้ใช้เพราะว่าไอโบมันไม่โดนเอ่อสถานะพอไม่โดนแม่งก็โดนซัดปิวแทนเห็นนะยังไงมันก็ได้ใช้แต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่กับทุกตัวไงถูกปะแต่ King Event น่ะแม่งได้ใช้แน่แต่อุลติเนี่ยมันยังมีวงเล็บอยู่เพราะบางตัวมันมันไม่ได้ซัดปิวอ่ะถูกไหมแต่ว่าเออใช่แม้ว่ามันไม่มีแต่ตัวคุซันเนี่ยเวลากดโจมตีค้างแม่งก็ซัดปิวอีกฝ่ายอยู่ดีนะเนี่ยซัดปิวยังไงมันก็ได้ใช้อีกอ่ะเห็นปะเออผมเลยแบบเฮ้ยเหรียญเหรียญมันดีนะถ้าเป็นไม่ได้จะเติมก็เติมไปเถอะก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากแต่ผมบอกกันว่าตอนนี้ไม่เอาอนาคตเดี๋ยวมันก็มีมาอีกนั่นเอง